เดี๋ยวรอคนเข้ามาเยอะๆก่อนเดี๋ยวพาเดินชมทีเดียว หลังนี้2ห้องนอน2ห้องน้ำนะ รอเข้ามาเยอะๆก่อน ให้ดูด้านข้างก่อน
นั่งน้อยให้ง่ายนะมันมาไถแล้ว
เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างใน อันนี้เป็นระเบียงหน้าบ้าน
ง่ายนะ เนี่ยนอกไหนเนี่ย ง่ายไหนมันจะแตกง่ายไปว่าอยู่ไหนดีฮะ หน้าหันกะไม่เติมง่ายกะ
อันนี้เจ้าของบ้าน ระเบียงหลังนี้ค่อนข้างยาวนิดนึง
ตอนเอาเถอะ ทำเอาละพอเลย
เดี๋ยว มานั่งมุมนี้
กลับมาบุญมาปิดได้ปิดคือไอ้บุญมานี่
หน้าบ้านก็เป็นฝ้าหลุมนะ
กำนันน้อยมานี่แล้วไอ้ไปจะมาไถไอ้บองสูงใหญ่หน้ามา เบอร์เบิ้งก็เด็กอุ้ยเล็กเบียดเบาเบอร์เปิ้ลไว้เนี่ยเราไปถาม บอกไหมเนาะ
ประตูหน้าบ้านเป็นประตูไม้
เดี๋ยวของแม่มึงเบิ้งเบิ้งมึงเบิ้งก็
ทาสีดำขีดทอง
อย่างแฮม
อันนี้เป็นห้องโถงเดี๋ยวเปิดไฟก่อนแป๊บนึง นี่เป็นห้องโถงดูฝ้าก่อน หลังนี้1,700,000ครับ
แต่มันอยู่บ้านดูนะ ไปกับตัวนี่
ห้องโถงค่อนข้างใหญ่นะมันจะเลี้ยวมาฝั่งนี้ด้วย
เอา ไปไหนไปไหนเนี่ย ไปไหนลูก เนี่ย
ค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยว พาไปดูห้องนอนอันนี้ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะ ห้องนอน เดี๋ยวพาไปชมห้องน้ำ ห้องนี้ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้อ่างก็ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง อันนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ห้องที่สอง ห้องน้ำห้องนี้เป็นสไตล์ดำนะเผื่อจะเป็นแนวทางอะไร แต่สวย เป็นสไตล์ดำขาวๆดำ แต่ค่อนข้างจะดำหน่อยนะดำเยอะหน่อย เคาน์เตอร์อ่างก็เหมือนเดิม สีดำขอบทอง เดี๋ยวให้ดูฝั่งข้างใน นี่ สำหรับคนชอบสไตล์สีดำ พื้นที่ประมาณ150ตารางเมตรครับ พื้นที่ใช้สอยประมาณ150รวมบันไดด้วยนั่นแหละ เดี๋ยวพาไปชมอีกห้องหนึ่ง อันนี้ห้องโถงเก้าอี้สวยนะ เก้าอี้สีทอง อันนี้เป็นครัว นี่เป็นครัว เดี๋ยวไปชมห้องน้ำอีกห้องหนึ่งอันนี้ห้องน้ำรวม ก็ประมาณนี้ห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ห้องน้ำในห้องแต่ก็หลังอันนี้เขาจะมีครัวสองครัว อันนี้ครัวอยู่ในบ้าน พอออกไปนอกบ้านปุ๊บก็จะเจออีกครัวนึงเป็นครัวไทย ขนาดห้องนอน4 คูณ 4 4 คูณ 4แล้วมันมีซอก12 4 14 4 16 16พื้นที่ห้องนอนประมาณ18ตารางเมตร ประมาณ18ตารางเมตร คือห้องนอนมันจะมีซอกเดี๋ยวพาไปดูอีกรอบนึงก็ได้ ปุ๊บ มันก็จะมีซอกเข้าห้องน้ำหน่อยหนึ่งประมาณตรงนู้นนะ ห้องนอนประมาณ18ตารางเมตร รวมตรงนี้ด้วยนะ18ตารางเมตร แต่ห้องโถงค่อนข้างกว้างนะ นี่อันนี้เจ้าของบ้านก็ซื้อมาใส่เองไฟช่อ บวกด้วย โค้งฝ้าหลุมโค้งกลม แต่หลังนี้หลุมค่อนข้างเยอะนิดนึง โค้งกลมอะไรดูว่า ฝั่งนี้ก็มีฝ้าอีก อันนี้เจ้าของบ้าน ร้อน เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ